สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของจิง babyjingko นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ย ตามชื่อคลิปตาม setup ตาม costume จริงเลย วันนี้เราจะมารีวิว นี่เลยคุชชั่น Laneige ตัวใหม่นะคะ อันนี้ก็คือ Laneige Neo Cushion เวลาพูดถึงคุชชั่นเนี่ย แบรนด์ที่เป็นผู้นำด้านคุชชั่นก็คือ Laneige นะคะ ซึ่งเขาก็ออกคุชชั่นมาหลายรุ่นแล้ว แต่ว่าล่าสุดเนี่ยเขาออกรุ่นใหม่มาก็คือตัว Neo Cushion นี่ อันนี้เขาก็จะมีทั้งสูตร matte แล้วก็สูตร Glow เชื่อว่าหลายๆคนก็เห็นตัว Product แล้วก็เห็นรีวิวไปบ้างแล้วเนาะ เพราะว่าตัวคุชชั่นอันใหม่นี้เขาคือแบบเป็นเอกลักษณ์แล้วก็โดดเด่นสะดุดตามากๆ จริงๆ ล่าสุดที่จริงไปเชียงใหม่ 5 วันเนี่ยจริงก็เอาตัว matte ไปใช้ทั้ง 5 วันนะคะ มันแบบดีงามมาก แต่สำหรับคลิปนี้เนี่ยจริงก็จะมารีวิวให้ครบทั้ง 2 สูตรเลยแบบละเอียดละเอียด คลิปนี้หลายๆคนก็อาจจะรอดูแค่ตอนใช้เนาะ แต่จะบอกว่าจริงอะหาข้อมูลเรื่อง product เขาก่อนที่จะรีวิวใช่ไหม แล้วจริงค้นพบว่าทั้งดีไซน์ทั้งแบบเทคโนโลยีทั้งการคิดค้นอะไรของเขาเนี่ยคือมันล้ำมากจริง ฉะนั้นก็อยากให้ฟังก่อนว่ามันแบบล้ำยังไง มันแบบพิเศษกว่ารุ่นอื่นๆยังไง ก็ไม่รอช้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูหัวข้อรีวิวกันเลย 1 นะคะ packaging 2 คุณสมบัติ 3 ทดลองใช้ และก็ 4 before after นะคะ หน้าตาของตัว Neo Cushion อันเนี้ยคือมันน่ารักมากนะ ตอนแรกที่จิงเห็นเขาออกมาใหม่ๆ จิงก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบมันไม่เห็นจะ work เลยอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่พอมาได้สัมผัสของจริง พอมาได้เห็นของจริงอะทุกคนคือมันแบบมันน่ารักแบบ 10 เต็ม 10 มากๆ พอมีแล้วก็คืออยากจะพกไปทุกที่ แล้วก็อันเนี้ยอุตส่าห์แบบห้ามใจยังไม่เอาสติกเกอร์มาตกแต่ง เพราะว่าจริงๆอะถ้าใครซื้อแล้วเอาแบบนู่นนี่มาติดอะไรเงี้ยมันจะน่ารักมากๆ และซึ่งดีไซน์เนี่ยเขาคิดมาแบบละเอียดมากแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะอธิบายเรื่อง packaging กัน ตัว Laneige Neo Cushion อันนี้คือเขาจะเป็น 360 degree borderless นะคะ เขาจะแบบไร้ขอบ 360 องศานะคะ มองยังไงก็คือสวยทุกมุมจริงๆ และปกติเวลาเราใช้คุชชั่นตัวอื่นเนี้ย ปุ่มเขาจะเป็นแบบบุ๋มเข้าไปข้างในเนาะ แต่อันนี้ดีไซน์ปุ่มเขาคือมันจะยื่นออกมานิดนึงให้เรากดแบบง่ายๆเลย และที่สำคัญตัวนี้เขาเป็น left handed friendly นะคะ ใครถนัดซ้ายก็สามารถใช้ได้นะ เราก็แค่หมุนสลับฝั่งได้เลย และแน่นอนว่าสี packaging ของเขาอันนี้คือเป็น Neo Colors นะคะ สีไม่ซ้ำใครจริงๆ แล้วก็เป็นสีที่แบบไม่ mass อะมันน่ารักมากๆ เป็นโทนสีที่ perfect สุดๆ ตัว puff cushion ของเขาตรงสายอันนี้จะเป็น elastic ribbon นะคะ ก็คือจะมีความยืดหยุ่นด้วย และเวลาเปลี่ยน refill อันนี้ก็ง่ายมากๆนะคะ เราแค่บิดแล้วก็ดึงออกเลย มาพูดถึงเรื่องคุณสมบัติกันนะคะ สูตร Glow ตลับชมพูอันนี้เนี่ยเขาจะมีเทคโนโลยี Liquid Diamond นะคะ เขาจะผสมผงเพชรเล็กละเอียดเข้าไปนะคะ จะทำให้ผิวเรากระจายแสงออกมาแบบ 360 องศา ทำให้ผิวเราดู glow สวย แล้วก็ไม่drop ทั้งวัน เขาจะมีเทคโนโลยี Dewy Lasting นะคะ จะผสม pigment กับ Moisturizer จะช่วยรักษาความชุ่มชื้นบนผิวทำให้ผิวเราดูฉ่ำน้ำเรียบเนียน และอันนี้เขาก็จะมีบำรุงนะคะ มีไนอาซินามายหรือว่าวิตามิน B3 จะช่วยปรับสีผิวถึงระดับเซลล์ผิวเลย แล้วก็ลดการเกิดฝ้ากระจุดด่างดำ ถ้าเราใช้ต่อเนื่องเนี่ยผิวก็จะเปล่งประกายแล้วก็กระจ่างใสขึ้น ในส่วนของสูตร matte ตลับมิ้นท์เนี่ยเขาจะมีเทคโนโลยี Humid Defense นะคะ จะช่วยปกปิดยาวนาน 24 ชั่วโมง กันน้ำ กันเหงื่อ กันความมัน อากาศร้อนชื้นอะไรอย่างงี้ก็ไม่ไหลเยิ้มนะคะ ตัวนี้คือเขาจะเป็น transfer proof นะคะ ตัวคุชชั่นก็คือจะไม่ติดจอสมาร์ทโฟน แล้วก็ไม่เลอะหน้ากากอนามัย และเขาก็จะมีเทคโนโลยีฟองน้ำ Big Pore Sponge นะคะ จะเป็นเอกสิทธิ์ของเกาหลี สามารถกักเก็บเนื้อรองพื้นผสมคอนซีลเลอร์ได้ ฉะนั้นเขาจะให้การปกปิดขั้นสุด แต่ว่ายังดูเป็นธรรมชาติเหมือนผิวจริงเลย ตัว Neo Cushion เขาจะมีเฉดสีผิวใหม่ที่พัฒนามาเพื่อให้เข้ากับสีผิวคนไทยนะคะ สีผิวจริงอย่างเงี้ยสามารถใช้ได้ทั้ง 21N แล้วก็ 23N เลย แนะนำให้ไปลองที่เคาน์เตอร์ก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะต่างกับรุ่นก่อนๆ และในส่วนของพัฟแต่ละสูตรเนี่ยก็จะต่างกันด้วยนะคะ นี่เราอาจจะเห็นว่าไม่ต่างกันใช่ไหมจิงขออนุญาตที่มันแบบอาจจะเลอะมากๆแล้ว พัฟของสูตร Glow จะเป็นแบบ Airflow Layer นะคะ เขาจะซ่อน layer ให้ชั้นด้านในมีรูขนาดใหญ่ จะช่วยกักเก็บอากาศ และเวลาเราใช้เนี่ยเขาจะดันอากาศไปพร้อมๆกับการเกลี่ยเนื้อคุชชั่น ก็คือจะทำให้เนื้อคุชชั่นฟูขึ้น แล้วก็สามารถเกลี่ยได้เนียนขึ้นนะคะ จะให้ความสัมผัสนุ่มนวลทุก tap เลย ส่วนสูตร matte เนี่ยพัฟเขาจะเป็นแบบ Air Pocket นะคะ จะช่วยดูดซับกักเก็บ แล้วก็ควบคุมการปล่อยเนื้อคุชชั่นให้ออกมาอย่างสม่ำเสมอทำให้เราสามารถเกลี่ยบนผิวได้แบบเนียนสนิทนะคะ แนบไปกับผิวเลย เนื้อคุชชั่นของสูตร Glow เขาจะมีความยืดหยุ่นนะคะ เขาจะแนบสนิทไปกับผิวเหมือนเวลาที่เราใช้ mist ฉีดผิวอะไรอย่างนี้เลย และอันนี้เขาให้การปกปิดในระดับหนึ่งนะคะ แต่ผิวนี่คือกระจายแสงแบบสวยมากทุกคน เห็นอย่างนี้คือไม่เหนอะผิวไม่หนักผิวเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะ ส่วนตัวจริงรู้สึกว่าผิวมันจะดูสุขภาพดีเหมือนสาวเกาหลีมากๆ ในส่วนของสูตร matte เนี่ยเนื้อสัมผัสเขาจะเบาไร้น้ำหนักนะคะ ปกปิดขั้นสูง แล้วก็ไม่ทำให้ผิวเราเสียความชุ่มชื้นนะ และอันนี้เขาจะควบคุมการผลิตน้ำมันส่วนเกินด้วย นี่จริงคือไม่ต้องใช้คอนซีลเลอร์เพิ่มเลย เขาปกปิดดีมาก แล้ว finish เนี่ยคือมันดูเป็นผิว matte ธรรมชาตินะคะ พร้อมแต่ง point makeup ต่อ อย่างสำหรับลุควันนี้ของจริงเนี่ยคือใช้สูตร Glow มานะคะ แล้วก็ไม่ได้เซตแป้งนะ จะเซตแค่แบบใต้ตา แล้วก็บริเวณคิ้วอะไรอย่างงี้ให้มันไม่แบบเลอะให้คิ้วไม่หลุด ก็จะเห็นได้ว่าเขาให้งานผิวที่ดูเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็มีความ glow สวยด้วย และนี่คือ before after นะคะ สูตร matte เนี่ย อันนี้จริงไม่ได้เซตแป้งเพิ่มนะคะ เขาจะอยู่ติดผิวทั้งวันจริงๆ ไม่ drop ไม่หมอง ระหว่างวันอาจจะมีความมันออกมาบ้าง แต่ถ้าเราใช้ทิชชู่ซับเขาก็กลับมาสวยเหมือนเดิมนะ และอันนี้คือไม่เป็นคราบแล้วก็แทบจะไม่ติดแมสเลย ถ้าใครอยากดูงานผิวแบบ real ๆเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้ก็ดูที่ vlog เชียงใหม่จริงได้เลย ในส่วนของสูตร glow เนี่ย อันนี้ด้วยความที่จริงไม่ใช้แป้งเซตนะคะ พอผ่านไปหลายชั่วโมงมันก็อาจจะดู glow มากขึ้นเกินไปนิดนึง แต่เห็นอย่างนี้คือเขาไม่เป็นคราบเลยนะ มันเป็นแค่แบบความมันออกมา พอเราซับก็กลับมาเป็นปกติ แต่เอาจริงๆไม่ว่าจะใช้สูตรไหนก็ควรใช้แป้งเซตนะคะ เพราะว่าอากาศบ้านเรามันร้อนมาก อันนี้จริงแค่ test แบบ real ๆให้ดู ถ้าให้สรุปแบบง่ายๆเลยเนี่ย สูตร matte เนี่ยเป็นอะไรที่ปังมากๆ สามารถใช้ได้ทุกวันเนื้อบางเบาไม่ติดแมสแล้วก็ไม่ทำให้หน้าหมองระหว่างวันปกปิดดี เอาอยู่มากๆ คือแบบดีมากๆ ส่วนสูตร Glow เนี่ยคือจะเหมาะกับเวลาที่เราต้องการงานผิวที่ไม่ได้ดูเมือกนะคะ คือเขาจะให้งานผิวที่ดูแบบกระจายแสง เหมือนแบบเจอตัวจริงแล้วแบบเฮ้ยทำไมผิวมันดูสุขภาพดีขนาดนี้อะไรประมาณนี้ แล้วก็สูตร Glow เนี่ยคือจะชุ่มชื้นกว่านะคะ เวลาทาคือรู้สึกเหมือนเวลาทาสกินแคร์เลยอะมันไม่ได้มีความเมือกหรืออะไรนะ มันแบบมันไม่ได้หนาด้วยอะแต่พอเราตบๆไปเงี้ยผิวมันจะดูแบบกระจายแสงดูผิวสวย ก็ยังไงถ้าใครสนใจนะคะ จริงเชียร์มากๆจริง อันนี้คือจริงชอบมากที่สุดแล้วในบรรดาคุชชั่นของ Laneige แบบดีมากจริง ก็ราคาของเขานะคะจะอยู่ที่ 1,350 บาท ซื้ออันนี้แล้วเขาก็จะแถมตัว refill ให้อันหนึ่ง ก็ถ้าสนใจสามารถซื้อได้ที่เคาน์เตอร์ของ Laneige ทุกสาขานะคะ หรือว่าจะสั่งออนไลน์ได้ตามช่องทางของเขาเลย โอเค ยังไงก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังสนใจนะคะ จิงก็ใส่รายละเอียดไว้ให้ใต้คลิปเหมือนเดิม ก็ไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย